สวัสดีเพื่อนๆที่ใช้รถและสวัสดีเพื่อนๆที่สนใจเกี่ยวกับเรื่องรถครับ วันนี้มี เอฟ ซี ขอเข้ามานะครับ บอกว่า ขอวิธีเปลี่ยน บูชหูแหนบนะครับ เนื่องจากว่าบูชหูแหนบเนี่ยมันเริ่มฉีกขาดนะครับ แล้วรถที่เขาขอเข้ามาก็คือ โตโยต้าวีโก้นะครับ แต่ว่าผมมีแบบเป็นแบบวีโก้ตัวเตี้ยนะครับ มันจะมีวีโก้ตัวเตี้ยแล้วก็วีโก้ตัวสูงหรือว่าตัว Prerunner นะครับ แล้วก็ตัว ตัวตัววีโก้เนี่ยมันมันจะแบ่งแยกย่อยออกจาก มีตัวเตี้ยแล้วก็ตัวสูงนะ อันนี้อันนี้คือตัวเตี้ยนะฮะ แต่เขาแปลงเป็นเป็นตัวสูงนะ คือเขาทำให้มัน ยกสูงขึ้นมานะ เดี๋ยวเพื่อนๆจะงงว่าเอ๊ะทำไม ไอไอตัว น็อตที่ยึด หูแหนบเนี่ยทำไมมันยาวจัง น็อตที่ยึดหูแหนบเนี่ย มัน เขาเรียกว่าตรงเตงใช่ไหม ถ้าถ้าผมพูดผิดต้องขออภัยด้วยนะ เอาเอาไว้ง่าย น็อตยึดหูแหนบนะครับ เห็นไหมฮะ ตัวหูแหนบมันฉีกขาดนะครับ พอมันฉีกขาดเนี่ย ตัวเหล็กนะที่เป็นเหล็ก เป็นเป็นน็อตยึด ยางหูแหนบเนี่ย มันจะไปสีกับตัวหูแหนบของตัว body นะครับ ส่วนยางหูแหนบนะมันจะมีอยู่ ทั้งหมด ข้างหนึ่งเนี่ยจะมีอยู่สี่ลูกนะสองลูกจะเป็นตัวยาวกับอีกสองลูกจะเป็นตัวสั้นนะครับ ตัวยาวเราจะใส่เข้าไปในตัว body มันนะครับ ส่วนตัวสั้นเนี่ยเราจะใส่เข้าไปตรงตรงแหนบเลยนะ ตรงแหนบเนี่ยมันจะเป็น เป็นที่อยู่ของยางหูแหนบที่เป็นตัวสั้นนะครับ ตัวบูทบูทเนี่ยมันก็จะ อัดเข้าไปเราใช้เนี่ยฮะ ตัวนี้คือตัวยาวนะเห็นไหมตัวยาวมันจะอยู่ข้างบนเอาง่ายๆ เห็นไหมฮะลักษณะมันมันจะยาวกว่าเพื่อนนะครับ แล้วก็ อัดมันเข้าไปนะใช้มือกดมันเข้าไป นะถ้ากดไม่ได้ก็ใช้ค้อนตีมันหน่อยนะหรือว่าใช้มือทุบมันก็ได้นะฮะ พวกนี้มันจะค่อยๆเข้าไปนะครับ ส่วนตัวสั้นเนี่ยมันจะอยู่ข้างล่างนะถ้าเราใส่กลับกันล่ะในกรณี เกิดเราซื้อมาผิดนะ เกิดสมมุติเกิดมันซื้อมาผิดนะถ้าซื้อตัวยาวมาหมดทั้งสี่ตัวทั้งแปดตัวมันมันข้างละสี่ตัวเนาะ ถ้าซื้อตัวยาวมาไม่เป็นไรนะตัวยาวมันตัดได้นะตัดให้เป็นตัวสั้นได้นะก็เอาตัวยาวไปใส่ข้างบน แล้วก็ตัดตัวยาวให้มันสั้นลง ไปใส่ตัวล่างก็ได้นะได้เหมือนกันนะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้น ซื้อมาถูกดีกว่านะจะได้ไม่ต้องเสียเวลาตัดนะครับ คือตัวยางหูแหนบเนี่ยมันจะมี อยู่ทั้งหมดเนี่ย สองขนาด ขนาดยาวอยู่ข้างบนนะครับ ขนาดสั้นจะอยู่ข้างล่างนะครับ เอ๊ะผมจะพูดบนไปบนมาทำไมเนี่ย ตัวสั้นมันก็จะมีขนาดที่เห็นไหมครับ สั้นกว่าตัวตัวบนนะครับ แล้วก็ จะใส่เข้าไปในตัวล่างมันนะครับ ตัวนี้คือ ยางหูแหนบนะครับ วิธีการเปลี่ยนนะครับ เพื่อนๆต้องขึ้นขึ้นแม่แรงด้วยนะ ขึ้นแม่แรงให้ ให้ล้อมันลอยจากพื้นนะ คือให้แหนบมัน มันลงสุดเลยนะ แล้วก็ค่อยๆถอดออกมานะครับ ถอดออกมา เราอาจจะใช้ พวก สารหล่อลื่นอะไรต่างๆเนี่ย ช่วยมันนิดนึงนะครับ เพราะว่า เวลาใส่มันมีความฝืดหน่อยนะ เพราะว่า ตัวยางเนี่ยมันค่อนข้างที่จะฟิตนะครับ ยางตัวใหม่นะครับ อาจจะใช้ค้อนตีเข้าไปก็ได้นะ นะก็ ค่อยๆทำเข้าไปนะครับ จากนั้นก็ใช้ น็อตยึดหูแหนบค่อยๆใส่เข้าไปนะครับ อาจจะ ฝืดนิดนึงนะครับ เพราะว่ายางมันใหม่นะครับ ก็ต้องใช้แรงในการตีนิดนึงนะครับ เมื่อตีเข้าไปเนี่ยแล้วเราก็ สังเกตดูนะครับว่า ตัวยางเนี่ย มันจะมีความฝืดของยางนะครับ ถ้าเป็นไปได้ก็ใส่น้ำยาหล่อลื่นนิดนึงนะครับ ใส่เพื่อจะให้มันเข้าง่ายๆนะครับผม ฝั่งหนึ่งก็เหมือนกันนะครับฝั่งซ้ายก็เหมือนกับฝั่งขวานี่แหละครับ ตัวนี้ก็ตัวยาวใส่ข้างบนตัวสั้นใส่ข้างล่างนะก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ใส่เข้าไปนะครับ ข้อควรระวังนะครับ ควรหาสามขามาลอง คัสซีรถให้ดีนะครับในเวลาที่เรา กำลังทำงานอยู่นะครับ ในส่วนของ ตัวสามขาเนี่ยต้องลองให้มัน ถูกกับคัสซีนะต้องระวังนะครับเดี๋ยวรถมันล้มนะอันนี้เป็นเรื่องที่ ต้องระมัดระวังเลยนะครับผม ขั้นตอนสุดท้ายก็ขัน ตัว น็อตยึดหูแหนบนะครับขันพอตึงๆนะครับแล้วก็ลงไม่แรงนะครับให้รถอยู่ในพื้น พื้นระนาบนะครับแล้วใช้มือกดตรงกระบะนะสัก สองถึงสาม ครั้งนะแล้วก็ทำการขันให้แน่นอีกทีหนึ่งนะก็เป็น อันเสร็จพิธีในการเปลี่ยนยางหูแหนบหรือบูชหูแหนบนะครับก็ขอบคุณนะครับที่ขอเข้ามาผมก็ทำคลิปให้ได้รับชมกันคลิปอาจจะช้านิดนึงนะครับเพราะว่าช่วงนี้ มันใกล้จะ สิ้นปีนะงานเยอะมากนะครับผมก็ อาจจะคลิปอาจจะลงช้าหน่อยนะแต่ว่าจะพยายามลง ทุกคลิปนะ ก็ขอบคุณนะครับในการติดตามรับชมยังไงก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะออกความคิดเห็นใต้คลิปนะครับว่าอยากให้ผมทำเกี่ยวกับเรื่องอะไรคลิปนี้สวัสดีครับผม